สอนวาดมาร์แชลดีทีชจากเรื่อง วันพีซ by ยุกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ อ่าวาดวงรีเล็กๆอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเส้นแนว อ่าคิ้วตา นะคะ แล้วก็ วาดปากนะคะ จากนั้นนะคะ คิ้วจะชี้ขึ้นไปเนี่ยค่ะ ชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ดวงตากลมๆนะคะ จะเป็นลักษณะของการโผล่ออกมาของเป็นครึ่งวงกลมค่ะ มีขนตาใต้ตานะคะ ลูกตาเล็กๆ จากนั้นวาดจมูกค่ะ ลักษณะจมูกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขีดเส้นโค้งแล้วก็โค้งหากันค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงแก้ม จากนั้นปากนะคะ จะขอขยายใหญ่ออกมาหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าจะยิ้มเห็นฟันค่ะจากนั้นก็เติมพวกริ้วรอยต่างๆที่ปรากฏบนใบหน้านะคะ ทีนี้นะคะก็มาวาดเส้นของเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดที่ปูดบนใบหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเส้นกรอบหน้านะคะ ขีดต่อลงมา ต่อคางลงมานิดนึงเนาะ จากนั้นก็วาดเป็นผ้าโพกหัวค่ะ ลายจุด วาดต่างหูโค้งๆออกมานะคะ จากนั้นก็วาดผมค่ะ วาดหมวกโจรสลัดนะคะ ค่อนข้างแบบใบใหญ่หน่อยนะคะ ตรงกลางจะเป็นโลโก้หัวกะโหลกสามหัวนะคะ อของสัญลักษณ์กลุ่มโจรสลัดหนวดดำดีทีชค่ะ หมวกด้านนี้จะผูกผ้าไว้นะคะ ต่อด้วยมีดอกไม้ประดับอยู่หนึ่งดอกค่ะ มีขนนกสองอันนะคะ จากนั้นวาดปกคอเสื้อค่ะ ตั้งขึ้นมานะคะ ต่อไปจะวาดเคราที่ยาวลงมาที่ผูกปมไว้สามปมเลยนะคะ ก็คือลักษณะพิเศษของโจรสลัดหนวดดำค่ะ ลากชายเสื้อคลุมลงมาเลยนะคะ ตรงกลางจะมีขนหน้าอกค่อนข้างเยอะค่ะ จะวาดใช้วาดเป็นเส้นๆขีดๆเอานะคะ จากนั้นนะคะก็จะวาดไอตัวที่เป็นขนๆนะคะ ที่เป็นผ้าพันคอค่ะ ทีนี้วาดตัวเสื้อนะคะ ตรงมุมนี้จะมีเป็นที่ใส่กระดุมค่ะ ต่อด้วยนะคะ วาดไอ้ผ้าพันคอขนๆออกไปค่ะ เสื้อคลุมนะคะ ก็วาดแขนลงมาเลย ตรงนี้นะคะจะใส่เป็นกระดุมลายกระบอกค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นหมึกซึมหรือดินสอไม้สีดำแทนได้ค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยนะคะ เราสามารถปรับแต่งเส้นในขั้นตอนนี้ เอาที่มัน balance กับรูปภาพที่เราวาดนะคะ มารู้จักกับ มาร์แชล ดี ทีช กันค่ะ มาร์แชล ดี ทีช คนชอบเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหนวดดำนะคะ เขาเป็นกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ และเป็นหนึ่งในโจรสลัดของยุคสมัยที่เขาว่ากันว่านะคะ เลวร้ายที่สุด หนวดดำเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนะคะ ส่วนปัจจุบันนั้นได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิ เป็นอีกคนที่มีคำว่าดีอยู่ตรงกลางชื่อนะคะ สำหรับฉายาที่คนเรียกก็คือ The Black นะคะ หรือ Teach หนวดดำค่ะ ลักษณะผลปีศาจนะคะ เขาอ่ะมีผลปีศาจอยู่สองชนิดอยู่ในร่างเดียวเลยค่ะ อย่างมือขวานะคะ เขาจะใช้เป็นผลความมืดค่ะ ผลนี้จะสามารถดูดกลืนทุกสิ่งรวมถึงทำให้พลังของผลปีศาจอื่นๆสิ้นสภาพชั่วคราวนะคะ ส่วนมือซ้ายนะคะ เขาจะมีผลกุระกุระค่ะ ผลนี้จะมีผลทำให้แผ่นดินไหวนะคะ สร้างขึ้นแผ่นดินไหวสามารถจมเกาะได้ในพริบตาเลยค่ะ ส่วนอาวุธคู่กายจะเป็นปืนสั้นหลายๆกระบอกแล้วก็กรงเล็บเหล็กค่ะ ใครอยากทราบเรื่องราวของหนวดดำมากกว่านี้นะคะ ลองไปหาดู anime หรืออ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เราจะเพิ่มตัวที่เป็นผ้าคลุมขนๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นผ้าคลุมขนๆเยอะทั่วตัวเลยนะคะ ก็อันนี้ไม่ได้อยู่ในเส้นล่างนะ เราสามารถวาดผ้าคลุมของเราได้เองค่ะ เอาตามที่เนี่ยค่ะ ลักษณะ character ของเขาลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการอยากแยกไประบายสี ก็สามารถแยกได้จากในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาร์แชลดีทีชของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ